หลังจากที่เราได้ ลูกแหเก่ามานะครับ แล้วก็มาแขวน ไว้ สำหรับทำ ซิงดักนกคุ้มนะครับมัน แขวนไว้แล้วเราก็ จะทำการ มัดนะครับ มัดไว้แล้วก็ เราจะทำการ มัดไว้ให้แน่นๆนะครับมัดไว้ห่วงเดียวนะครับห่วงแห มัดไว้ห่วงเดียว แล้วเราก็ จะมาทำการ เตรียมปานแห สำหรับทำ
นี่ก็
ซิงดักนกคุ้มนะครับ
ปานที่ใช้ก็ประมาณ1
ก็มีขนาดประมาณ
นิ้ว
1 นิ้วนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ถ้าทำดักนกคุ้มก็ประมาณ 1 นิ้ว โดยประมาณนะครับ เชือกก็ใช้ได้2หรือได้4ก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับ เราก็ค่อยๆ สาน ไปทีละห่วงนะครับ เลือกเอาห่วงเดียวก่อนนะครับ
เพื่อความชัวร์ มัดอีกหนึ่งรอบ เด้อหลังจากมัดเสร็จ
แล้วเราก็เอาปานมาเทียบนะครับ แล้วเราก็ สอดเชือกเข้าไปในห่วงนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปให้สุดนะครับ สอดเข้าไปให้สุด แล้วเราก็ค่อยๆ เขี่ย กลับมานะครับ เขี่ยเชือกตัวนั้นกลับมาแล้วเราก็ค่อย สอดเข้าไปนะครับ เหมือนใส่ลูกแหเลยนะครับ แล้วเราก็ ค่อยๆทำการ ดึงเข้าไปให้มันติดนะครับกับปานแหนะครับ แล้วเราก็ค่อยทำการ ดึงนะครับ มัดให้แน่นนะครับ ดึงให้แน่น แล้วเราก็ค่อยๆสานไปนะครับ ได้สักประมาณ 7 ตาได้นะครับสำหรับดักนกขุมนะครับ7ตาก็พอ แล้วก็ทำการสานกันไปเรื่อยๆนะครับ สานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ7ตานะครับ ได้ประมาณ7ตา ก็ทำแบบเดิมไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ ตอนขึ้นแรกๆก็ค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ คนที่เป็นแล้วก็ ดูๆกันไปนะครับ ฝากกดติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ก็ สานแบบนี้ไปจนครบนะครับ กล้องก็ไม่ค่อยจะโฟกัสเท่าไหร่นะครับกล้องค่อนข้างโง่นะครับ กล้องโง่ไปหน่อยนะครับกล้องไม่ค่อยชัด โฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างก็ดูๆกันไปนะครับ สำหรับมือใหม่อยากลองทำนะครับ
สอง สี่ หก เจ็ด
แล้วเราก็ได้ครบ7ตาประมาณนี้นะครับ
7 ตาแล้วก็ พอ
พอได้7ตาแล้วเราก็ทำการมัดให้แน่นแล้วเราก็ถอดออกครับ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ7ตาพอดี
แล้วก็
แล้วเราก็
มาเริ่มตาแรก
สานตาที่2ต่อเลยครับ เหมือนสานแหครับสานแหเป็นก็ทำเป็นครับง่ายๆ ก็ สานไปเรื่อยๆครับ ก็สานไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ พอเราได้ความยาว สักประมาณ
1
13 ตานะครับ
2 3 4 5 6 7
7
8
8 9 10 11 12 13 ตาพอดีนะครับ
9 10 11 12
สำหรับดักนกคุ้มก็ประมาณ13
13
ตานะครับ พอดีเลยนะครับ13 ตาเราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาใส่อีกห่วงหนึ่งนะครับ ก็จะทำเหมือนเดิมเหมือนกับตอนที่เราทำตัวแรกนะครับ แล้วก็จะเอาห่วงมาใส่นะครับ แล้วก็จะมาทำการใส่ห่วงอีกหนึ่งห่วงนะครับ พอเราสอดเข้าได้แล้วเราก็ ค่อยๆดึงนะครับ ค่อยดึง เข้าไปก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ การใส่ห่วงที่สองนะครับห่วงสุดท้าย แล้วก็มัดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ สอดเข้าไป เราก็มาสอดใส่ห่วงนะครับ ทำแบบนี้ไปจนครบนะครับ จนครบทั้ง7ตาที่เราทำไว้นะครับ แล้วเราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ กว้าง 7 ยาว 13 ตานะครับสำหรับนกคุ้ม